ขยับเดินเหมือนเดิมครับ บีเอ็ม โอ้โหวันนี้ดูมาตั้งใจ ในการออกอาวุธในการชกครับเพชรน้ำโขงก็ไม่ถอยครับแลกกันแล้วครับแลกกันแล้วครับ
จังหวะประสานแข้งเอาเตะขาครับ บีเอ็ม ครับแข้งไปบวกหมัดคืนครับหมัดซ้ายศอกซ้าย เหนือโดนศอกซ้ายเอาแม่โดนเหมือนกันนะครับทางด้านของ บีเอ็ม ครับเนี่ยครับโอ้โห
โอ้โห
เรียกว่าศอกซ้ายของเพชรน้ำโขงนะถึงก่อนครับ
นี่แหละครับมันวัดความแม่นกันด้วยครับ เอาละครับโดนนับแบบนี้ก็ต้องลุยแล้วครับทางด้าน บีเอ็ม ครับช้าไม่ได้แล้วครับโอ้โหไปพลาดโดนนับในช่วงกลางยกที่2ครับ ทำมาดีๆครับทางด้าน บีเอ็ม
กรรมการแยกออกมานะครับหมัด 1-2 ของ บีเอ็ม ครับโอ้นี่ครับของมันโดนก็ได้ครับปักศอกซ้ายไปครับ บีเอ็ม ต้องพยายามจะเอาคืนครับได้นับคืนเป็นอย่างน้อยแหละครับเตะเอาไว้โดนเหมือนกันครับทางด้านของเพชรน้ำโขงครับเอาละครับในยกที่2นี่คนละนับไปแล้วครับ
เอาละครับแบบนี้ก็สนุกละครับคนละนับแบบนี้ก็ถือว่าเจ้ากันไปครับตั้งกลำลุยใหม่ครับหลังจากนี้ครับ จะมีนับที่3หรือเปล่าครับโอ้โหดุเดือดครับคู่นี้ครับ ดุเดือดครับซัดกันไปคนละนับครับ
ต่อยซ้ายครับ บีเอ็ม ครับเข้ากกหูครับขวาไม่โดนครับบวกหมัดขวาโดนกับปั้นซ้ายของ บีเอ็ม ครับโดนซ้ายครับเพชรน้ำโขงมีแกว่งครับโดนหมัดซ้ายขาแกว่งครับ
เอาตัวรอดเอาตัวรอดได้ไหมครับมาเป็นชุดเลยครับโอ้โหเอากดลงมาก่อนครับกดลงมาก่อนครับขอพักหายใจหายคอหน่อยครับตั้งสติก่อนครับ
บีเอ็ม ขยับเดินครับขยับเดินครับ ต่อยซ้ายครับโดนอีกแล้วครับ2หมัดโดน3หมัดครับพยายามงัดศอกคืนครับเพชรน้ำโขงครับ
บุกแหลกครับ บีเอ็ม บุกแหลกจริงๆครับถือว่าฟื้นเร็วนะครับหลังจากที่โดนนับแล้วก็มาได้นับคืนตอนนี้นี่เรียกว่าไล่อัดเลยครับเอาเพชรน้ำโขงฟื้นหรือยังฟื้นหรือยังครับมา
เอาเลยได้หมัดขวาครับหมัด 1-2 ของเพชรน้ำโขงครับ เตะพับในครับจากนั้นพับนอกครับ บีเอ็ม ครับแล้วก็แข้งขวาวืดศอกซ้ายของ บีเอ็ม ครับ
ครับของดีเลยครับของดีเลยครับคู่นี้ครับแลกอาวุธกันแบบนี้ของดีเลยครับเอาต่อยหมัดเอาออกมาผ่อนเกมเหมือนกันนะครับ บีเอ็ม โอ้โหเอาแล้วครับเจอศอกของเพชรน้ำโขงกระทุ้งเข่าครับเป็นโอกาสของเพชรน้ำโขงเร่งขึ้นมาแล้วครับช่วงปลายยก ฟันศอกครับโอ้โหดูเหมือน บีเอ็ม ก็จะแผ่วไปเหมือนกันนะครับ
ครับก็ไปเร่งอยู่ช่วงหนึ่งครับกรรมการแยกออกมาครับเอาละครับเพชรน้ำโขงเดินเข้าหาครับ บีเอ็ม รอโต้ครับขวาไม่ถึงครับเอาแข้งขวาก็ไม่โดนครับหมัด 1-2 ของ บีเอ็ม ครับยังโดนไม่หนักเท่าไหร่เอาศอกซ้ายได้ครับเจอเข่าขวาของเพชรน้ำโขงแม่จะสับศอกโดนเข่าครับ
เอาดูครับผัดกันเดินครับผัดกันถอยครับเตะซ้ายมาครับปลายยก20วิครับ20วิจะเป็นของใครครับปลายยกที่2เอา
มีช็อตเด็ดไหมครับมีช็อตเด็ดไหมเอาง้างง้างง้างเอาเตะขวาครับเกี่ยวได้เอาหมัดศอกขวาไม่ถึงครับแล้วก็ตั้งกำแพงไว้โดนหมัดขวาของเพชรน้ำโขงครับบีเอ็ม
นี่ครับดูเหมือนว่าแผ่วลงไปนะครับ บีเอ็ม เอาละครับอยู่ที่ว่าใครจะมีฮึดมากกว่าครับเอาละครับโดนอีกแล้วครับโอ้โห นับที่3ครับจนได้ครับโอ้โห
โอ้โห
หมดยกพอดีครับโอ้โห
โอ้โห